สวัสดีค่ะทุกคนสบายดีกันไหมคะป้ายุก็สบายดีค่ะวันนี้ป้ายุจะพา FC ทำลูกแพร์เซื่อมค่ะพอดีได้สั่งขวดโหลมาเพิ่งมาถึงค่ะลูกแพรที่ป้ายุเก็บมาเมื่อ2 วันก่อนนะคะ เดี๋ยวมาชมขวดโหลกันเลยค่ะนี่ขวดโหลสั่งมา <laughs> จะเอามาใส่ลูกแพร์เซื่อมค่ะ ขวดโหลได้สั่งมา8 ขวดค่ะ8 ขวดนี้ก็ รวมค่าส่งก็ประมาณ30 ยูโรค่ะ ถ้าเราไปซื้อตามซูเปอร์มาร์เก็ตจะแพงมากๆเลยค่ะ ถ้าสั่งในอินเทอร์เน็ตนี่ก็ถูกกว่าในซูเปอร์มาร์เก็ต <laughs> ขวดหนึ่งก็500 มิลลิกรัมค่ะ บรรจุได้นะคะ ขวดหนามากเลยค่ะนี่ ก่อนจะนำไปใช้ป้ายุจะเอาไปลวกน้ำร้อนก่อนนะคะ เนี่ย ฝาเขานี่ค่ะจะมีนี่ปิดแน่นเลยค่ะนี่ก่อนจะเอาไปลวกน้ำร้อนป้ายุก็จะเอา นี่ จะเอาหนังยางออกก่อนนะคะถึงจะเอา ป้ายุต้องค่อยๆจับเพราะว่า <laughs> ป้ายุเป็นคน <laughs> มือหนักค่ะจับอะไรนี่ เดี๋ยวร่วงเดี๋ยวแตกค่ะ <laughs> ต้องค่อยๆจับบ้านเฮาก็เอิ้นว่าบ่เชียมนะคะพี่น้อง ค่ะป้ายุจะเป็นคนบ่ค่อยเชียมปานใดค่ะพี่น้อง คนบ่ค่อยเชียมปานใดค่ะพี่น้อง น้ำร้อนป้ายุได้ต้มไว้นะคะเดี๋ยวมาลวกขวดโหลกันเลยค่ะ
นี่ค่ะ
ลวกน้ำร้อนก่อนจะเอาไปใช้นะคะเพื่อฆ่าเชื้อนะคะ เพื่อฆ่าเชื้อแบคทีเรียอะไรพวกนี้นะคะ ลูกแพรที่เก็บเมื่อ2 มื้อก่อนนะคะ ก่อนจะมาทำลูกแพร์เซื่อมนี่ป้ายุสิมาปอกเปลือกก่อนค่ะปอกเปลือกแล้วก็จะเอาเมล็ดออกนะคะแล้วก็ จะแช่ในน้ำเกลือนะคะเพื่อบ่ให้เขาดำนะคะนี่ น้ำนี่เตรียมไว้แล้วค่ะน้ำเย็นแล้วค่ะแล้วก็ใส่เกลือลงนิดหน่อยนะคะ แล้วก็จะ บีบน้ำมะนาวลงนะคะ ค่ะน้ำมะนาวกับน้ำเกลือ ก็คือเพื่อบ่ให้ลูกแพร์อันดำนะคะ เดี๋ยวมาปอกกันเลยค่ะทุกคน ค่ะ ปอกง่ายๆค่ะ <laughs> วันนี้อากาศดีดีค่ะเยอรมันค่ะ นี่นะคะ พอเรานี่ปอกเปลือกแล้วก็เราก็ผ่าครึ่งเลยค่ะ นี่เขาจะมีเมล็ดข้างในนะคะนี่เมล็ด แล้วก็เอานี่แล้วก็เอาช้อนนะคะนี่ ช้อนกาแฟนะคะ ทิ่มลงเลยค่ะ ลูกแพรนี่เมล็ดเขาจะไม่เยอะนะคะนี่ มีแค่นี่อันนี้ก็มีเมล็ดเดียวดูค่ะทุกคนนี่ ก็เอาลงแช่น้ำเลย ค่ะ เห็นไหมคะเมล็ดเขาไม่เยอะค่ะ
ค่ะจะใช้น้ำตาล 300 กรัมต่อน้ำ 2 ลิตรนะคะ แต่ถ้าเราชอบหวานกว่านี้เราก็เพิ่มน้ำตาลได้ค่ะ แต่ลูกแพรนี้เขาจะมีความหวานอยู่แล้วนะคะ เราก็ชิมดูก่อนก็ได้ค่ะ ค่อยเพิ่มน้ำตาล
ค่ะลูกแพรเราก็เชื่อมเสร็จแล้วทีนี้ป้ายุจะมากรอกใส่ขวดโหลค่ะ ก่อนจะกรอกเราก็ต้องเอาหนังยางนี่ ใส่ฝาขวดคืนเหมือนเดิมค่ะนี่ ค่ะ ก่อนจะนำ <laughs> ลูกแพรเชื่อมบรรจุนะคะ นี่
ขวดโหลหนึ่งใบก็จะบรรจุลูกแพรได้ประมาณ 5-6 ชิ้นนะคะ พอเราใส่ลูกแพรพอดีแล้วเราก็ตักน้ำใส่ให้ท่วมลูกแพรเลยค่ะ แล้วก็รีบปิดฝาทันทีเลยค่ะ
เสร็จแล้วค่ะทุกคนลูกแพร์เซื่อมหน้าตาน่าอร่อยไหมคะ ลูกแพร์เซื่อมทำง่ายๆค่ะ นี่ค่ะถ้าเรามีลูกแพรเยอะนะคะเราไม่รู้ว่าจะทำเมนูอะไรนี่ก็ทำ ลูกแพร์เซื่อมไปกินนานๆได้ค่ะหน้าตาน่าอร่อยมากค่ะ ไปแล้วค่ะทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะเจอกันคลิปหน้าค่ะขอบคุณค่ะ